มาครับเพื่อนๆ มาติดตามชมบรรยากาศในสนามนกกรงหัวจุกนะครับ พาล่องใต้จังหวัดสงขลาครับผมเชิญชมได้เลยครับ
บรรยากาศสนามแฟนซีรอบชิงนะครับสี่สิบแปดนกเข้าชิงยี่สิบสามนกนะครับ นะครับ ชิงเส้นสองทางนี้ครับ เชียร์อยู่ฝั่ง ฝั่งเต็นท์นะครับเชียร์ฝั่งนู้นนะ นะครับ นี่เบอร์หนึ่งเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว อ๋อบัตรสีชมพูครับบัตรสีชมพูครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเริ่มจากนี้ยี่สิบสามนกรอบชิงครับยี่สิบสามนกนะครับ เบอร์สองของทีมงานการันตีครับนาแมวส่งเข้าประกวดโชคดีมีวันติดมือครับเบอร์สามจากค่ายไหนครับ วันฟาร์มครับ ของครูเอ็กซ์ครับเบอร์ห้า นะครับของออฟเบอร์ ของ จี เอ็ม Farm เบอร์หกของน้องออฟเบอร์เจ็ดของบัง บังเต้เบอร์แปดครับ ของ นี่ของทีมงานราชันฟาร์มครับเบอร์เก้า ทีมงานการันตีอีกนกหนึ่งไง เข้ากี่ตัว สองตัวครับนี่ตัวนะครับ นี่ของน้องเขา ทีมงานขอบสนามนกเหมือนกันครับนี่ครับอ่าซกมกเบอร์สิบ สี่ ทีมงานจอมยุทธแดนใต้เบอร์สิบห้า นะครับ เบอร์สิบหกเบอร์สิบเจ็ดของพี่เขา ฟาร์มนะครับ ไม่มีฟาร์มเพราะซื้อมาจากฟาร์มโน่นนี่โน่นนี่อ๋อของพี่กรุงครับของพี่กรุงรู้แล้วฟาร์มพี่กรุงตัวนี้ เดี๋ยวพากลับบ้าน ของพี่น้อยครับ สิบเก้า ยี่สิบสี่อ้าวของพี่เชษตัวไหนครับ ตัวนี้อ่ะ ไอ้นี่มือน้ำพี่เชษเดี๋ยวนี้ มือน้ำเมาตลอดทั้งวันทั้งคืน น้องน้อยครับดูครับ ยี่สิบสามนกครับ แฟนซีวันนี้ชิงยี่สิบสามนกนะครับ